สวนสุนันทาแต่เดิมเป็นสถานที่พำนักของเจ้านายฝ่ายในและข้าราชบริพารตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดซื้อที่ดินและจัดสร้างเป็นสวนป่าเพื่อเป็นที่พักผ่อนพระราชอิริยาบถส่วนพระองค์และเป็นที่พำนักของเจ้านายฝ่ายในหากแต่พระราชประสงค์ยังไม่บรรลุผลสำเร็จก็สิ้นรัชกาลเสียก่อน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับเป็นพระราชธุระให้ดำเนินการก่อสร้างต่อจนแล้วเสร็จโดยมีพระตำหนักขนาดใหญ่ได้แก่พระตำหนักสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าพระตำหนักสมเด็จพระราชปิตุฉาเจ้าพระอัครราชเทวี และพระตำหนักพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถประทับพร้อมพระราชธิดาองค์เล็กคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิพานพดล ส่วนตำหนักขนาดกลางและขนาดเล็กเป็นที่ประทับของพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้าซึ่งดำรงพระยศเป็นพระองค์เจ้ารวมทั้งเป็นที่พำนักของเจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมโดยมีพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถซึ่งทรงดำรงพระอิสริยยศสูงสุดเป็นศูนย์กลางของพระราชวงศ์ฝ่ายในและสังคมภายในสวนสุนันทาในช่วงเวลานั้น ร่วมรำลึก เจ็ดสิบห้า ปีจากวันวานถึงวันนี้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา